ลาฮูปเปิดงาน
พวกเรานี่แบบโอ๊ย
นี่
เออ
ดูช้างเดี๋ยวนี้เล่นฮูลาฮูปได้แล้วอะค่ะ นี่ นี่ แล้วที่เต้นเต้นกันที่องค์การสวนสัตว์ทั้งนั้นเลยนะ ส่วนนี่ตาจักรฮูลาฮูปของเรา
อ่านี่ก็สไตล์เขาไง
ค่ะ
โอ้โห
อ่ามาพริ้วมาพริ้ว
ก็ นี่พี่โหน่งชอบ
โอ้โห
พี่โหน่งปลาบปลื้มมาก
อ่าอ่า
คนเยอะมาก
มาก
โอ้นี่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 
นี่คุณดูลีลากันแล้วกัน
เออ
คือเด็กเด็กมากันพ่อแม่มากันมากันเป็นครอบครัว
ค่ะ
บางคนที่มาเที่ยวเขาดินนะก็มาดูด้วย
อืม
ฝรั่งฝรั่งพาลูกมา ลูกเด็กฝรั่งเต้นตามอยู่ข้างล่าง
เล่นเลยอ่า
ขอขึ้นมาโชว์ด้วยเออ
เออดิฉันต้องทวิตเตอร์ตลอดเวลา เออเด็กนี่เอาคุณดูใส่ชุดไทย แล้วไอ้ที่เล่นอ่ะฮูลาฮูปอ่ะ เป็นหวายอ่ะ
ค่ะ อ่
ค่
เป็นไม้
า
ะเป็นของกระด้ง
ไผ่ไม้ไผ่
อ่า
เออ เป็นไม้ไผ่
คิดดูเด็กมาสี่สมมุติมายี่สิบทีมพ่อแม่มา
เนี่ยเขามาไกล
double อีกอะ
ใช่
เพราะว่ามาเชียร์เนาะ
ดูดิดูดิ
ลุ้น
โอ้โห
อันนี้อันเล่นสเก็ตบอร์ดไปด้วยเอาสิ
อ่า
ทุกอย่างจริง
อ่ะฟังเพลงนี้สิอ่ะ
อ่ะดูสิอ่ะ
ๆก็ดูท่าน้องเบลสิคะตอนนี้
อ่ะแม่ให้จังหวะ
อันนี้อันนี้
นี่คนนี้
โอ้
มันม
สิอ่ะ
ย
ากมันมาก
อ่ะดูหน้าสินะ ดูหน้าสินะ อ่ะฉันมั่นใจอ่ะ เออ
ชอบเนาะชอบตรงอย่าได้แคร์
อ่ะ
แล้วยิ้มตลอดนะอ่าคนนี้ฉันก็ชอบคนนี้ฉันก็ชอบ
เออ ไหน
เนี่ย
อ๋อ
ฉันชอบมากดูดูสิ
คุณพี่นี่เอาชี่กงมารวมกับฮูลาฮูปไปเหรอ
อ่าบัลเล่ แต่คนนี้เนี่ยคนนี้เลิศ
อันนี้ อันนี้ดิฉันให้ชื่อชุดว่าหน้าผิดหรือชุดผิด
เออ
เลือกมาสักอย่างว่าอะไรผิด
โอ้โห
อ่าอันนี้ก็ชอบ
ลีล
ลีลาดลีลาด
ชมรมลีลาศ
าศ เออ
โอ้โห ดูสิ ดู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 ชุดชดหน้าผมเป๊ะ
แล้วเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้อโซเฟลานี้เล่นฮูลาฮูปได้
ไม่ใช่ละคายละไม้
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่คล้ายกันเหรอ
นี่ อันนี้มาจากโคราช
ทีนี้น่ารักโอ้สุ
ค่ะ
อันนี้สุราษฎร์
ราษฎร์สุราษฎร์ จำได้เลยอ่ะ
สุราษฎร์คุณดู อันนี้เขาได้รางวัลต้องให้เขาคุณดูถึงความ
ค่ะ
แล้วดูกองเชียร์เขาแน่นไหม
พร้อมเพรียง
ค่ะ
อันนี้ก็เล่นฮูลาฮูปไปอีกแล้วก็สเก็ตบอร์ดไปด้วย
อีกอ่า นี่คนนี้จินตลาภูลลาภเลยอ่า
เออเออเอาสิ อ่ะดูท่าสิ ดูท่าสิเซิร์ฟก็ได้ดูดูแอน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 แล้วฮูลาฮูป
อ่าเห็นไหม เออ
โอ้โห
อันนี้นี่
นี่กันอ่ะดูดิ
อันนี้อันนี้พระตะพระตะ
นี่กะละแมชอบมากคนนี้
เออ อันนี้ดูคนนี้ตับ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 
เออ
โอ้โหโอ้โหจากเมืองจีน
<laughs> เสียงก็ร้องเองอะ
อ๋อยิมยิมยิม
ยิมนาสติก
ดูสิเอา
เอาสิ
แล้วคุณคิดดูพวกเราซึ่งต้องแบบว่าตัดสินรางวัลอยากให้อยากให้ก็ให้อ่ะมันยากมากพี่คนนี้เก่ง
ยาก นี่จะให้ใครอ่ะ
โอ้
มาก
นี่คนนี้ก็เก่ง
ค่ะ
นี่นี่นี่พี่ปุ้ย
อันนี้มาจากเชียงใหม่
สันป่าตองจ้า
เออ
คุณดูชุดเขาเหอะ เราจะไม่ให้รางวัลเขาไหวเหรอ
ค่ะ
ใช
เขาจัดแน่นแล้วนี่คือจากโรงพยาบาลนะ
่ อ่าอ่า
โรงพยาบาลสันปะตอง
อ๋อนี่หัวหินประจวบดูดิจำได้
เออ <laughs> ประจวบพูดกลางอ่ะเออ
อ๋อเหรอ เออชอบนี่เชียร์
เออ เอาสิ
เออ
มาอีกแล้ว
ตายตายตาย
นี่
นี่
ดูนี่ซะก่อน
นี่มันเป็นผู้หญิงนะ
เออ
แต่มันคิดว่ามันทำหน้าดำแล้วคนจะจำไม่ได้ไง
อันนี้เขียนหนังสือ
อาเขียนไปด้วย เล่นฮูลาฮูปไปด้วย
โอ้โห
โอ้
เอานี่
นี่เอาคิดดู
โอ้ยเก่งม
จะบ้ากันไป
ด้วย
าก
ใหญ่แล้วคุณดูสิ
แล้วสีเพราะด้วยนะ
ค่ะ
ใช่
เล่นไวโอลินไปอ่ะ
เดี๋ยวลองฟัง
ลุ้นกันว่าจะถึงคอไหม
โอ้โอ้
เอออันนี้ก็แบบว่าน้องตัวเล็ก
ดูดิ คือห่วงอ่ะแต่ละคนนะดูสิเนี่ย
ไปแล้วเล่นได้อย่างไร
ดูสิ
อ๋อน้อง
เอานี่
อันนี้อ่ะ
ลพบุรีส่งมา
ทีนี้ได้ค่ะ
ลพบุรีส่งมา
ค่ะ
โอ้ยฉันแบบไม่ชาวตา
อันนี้ก็แบบว่าดูสิรำร่ายรำไปด้วยแล้ว
เห็นไหม
พูดตาเตะอ่ะลาว
ฮุบไปด้วย ค่ะ
อ่าเห็นไหม
กระทบไม้ไปด้วยฮูลาฮูปไปด้วยเอาสิเฮ้ยดูดิ
ทุกอย่าง
ฉันว่าคือถ้าต่างชาติมาทำกับนี่ทำกับข้าวร่วมใจกันทำกับข้าวแล้วเล่นฮูลาฮูป
อันนี้อันนี้ ผัดกะเพรากุ้งผัดกะเพรากุ้ง
เออ นี่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวเดียวมีคุณยายคุณ
อ่า
นี่คุณดูตะหลิวเขาดิ
แม่คุณหลาน
อ่าอ่า
ตะหลิวนี่ก็ทำพิเศษมาเพื่อฮูลาฮูปเลยนะ
อ่า
อ่ะอันนี้คุณลาฮูล่า
เบลมาอีกแล้วเบลฮูลาฮูล่า
โอ้โหดูคุณยายสิเอามาอีกแล้ว คือแต่ละคนน่ะแบบลีลาเนี่ย อันนี้คือในประเภทสาวคนเจ้าเจ้าเนื้อ
อ่า เจ้าเนื้อเออ
นี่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 
อิสอิสเบอะไรนะ
เก่งมาก
อิซาเบลาเอ้ใช่ไหมอ
ยอดเยี่ยม
อลิซาเบธ
ลิซาเบธอลิซาเบธอิซาเบลา
นามสกุลอลิซาเบธจำได้
เยี่ยมค่ะ
อ่ะคนแรกรางวัลประเภทเดี่ยวคุณไอรดาปิตาสวรรค์นะคะลีลายอดเยี่ยมได้ไปที่เห็นนะ
ซูเปอร์สบาไปด้วยเลย อ่าได้ไป
นายจ๋ามันมีสปอนเซอร์เขาจะมอบน้ำดื่มฝึกซ้อมการ
ที่ชินเต้นแรงๆนะ เออ อันที่สองแต่งกายสวยงามที่เป็นยิมนาสติก
สรีระของเธอนั้น
อ่า
จำได้ไหม
สามารถ
ค่ะ
อ่าน้องยิมนาสติกนะก็สวยงามนะเด็กหญิงปันทิตาประชุมนะคะ
อ่อนนิ่มได้โดยไร้กระดูก นาทีนี้เธอบอกว่าหนูมีวันนี้ได้เพราะคุณแม่
ต่อไปความคิดสร้างสรรค์นะ
ลิน ไม่ว่าอะไรจะ
เล่นไวโอลิน
อ่
เกิดขึ้นแผ่นดินจะถ
ไง
า
นี่คนนี้คล้ายๆเป็นลูกผอเหมือนกันนะ
ล่มฟ้าจะร้อง เธอจะไม่สนใจขอเพียงให้ได้ถือไวโอลิน
เด็กหญิงปิยกมลใหม่จันนะ
พ่อพ่อ
ขึ้นมา
ค่ะ เธอนี่
มากคนนี้
โอ้พ่อลุ้นมาก
พ่อลุ้น
เด็ก
เดี๋ยว
มาก
ได้
จะได้เห็นคุณพ่อนะ
และคนนี้
ไม่ว่าอินเดียและประเทศไทย
ทันเปล่า
อยากให้ค่ะเพราะว่าโอ้โห
จะไกล เธอยัง
ชีสู้จริงๆ
เก่งค่ะ
มาแข่ง
เด็กหญิงสุชาวลีสุวรรณราช
หิวมากค่ะหิวมาก
ถือข้าวเหนียวเข้ามา
อามาถึงลีลายอดเยี่ยมประเภททีมบ้างนี่
รับรางวัลด้วย
ค่ะ
บี บี แฮปปี้โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว
ค่
ค่
อันนี้
ะ
ะ
แต่งกายสวยงามเชียงใหม่โรงพยาบาลสันป่าตองได้ไป
ค่
ค่
เพราะดู
ะ
ะ
ชุดเธอเป๊ะจริงๆมาถึงความคิดสร้างสรรค์นะที่ใช้นี่ไงขอบกระด้ง
ค่ะ ขอบกระด้ง
โรงเรียนเมืองใหม่ชลอราชรังสฤษดิ์นะคะได้ไปนะคะ และอยากให้เราก็ให้ได้แก่ทีมนี่ The Wonderful สุราษฎร์
ค่ะ
นี่ก็
เหมาะเหมาะ
แน่นจริงๆโอ้ลดมากแล้วก็นี่ค่ะ Fitness First ให้กับรางวัลสำหรับสาวเจ้าเนื้อนะ
สาวเจ้าเนื้อ
ค่ะ
แต่เธอบอกให้อลิซาเบธนี่ตีลังกาได้อะ
เออพลิ้วพลิ้วฉีกขาได้
ใช่ ตอนจบนี่คือฉีกข
ฉีกขา
ด้วย
าโอ้
เราเลยงงเลยว่าโอ้นี่ชีลงเอ่อสมัครตำแหน่งไอ้นี่นะประเภทถูกนะ
เออ
มีอยู่สองคนเพราะตอนแรกมีห้าหกคนคุณผู้ชม
สองคน
ค่ะพอชีพอชีมาก่อน
แต่ว่า แวะกินลายทางมา ก็เลยเหลืออยู่สองคนหาไม่ทันอย่างนี้อลิซาเบธ
มาไม่ทัน
เออ
ได้ไปเลยทีลีลาเลิศมาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคณะกรรมการที่ได้บอกไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราใจดีมากๆนะคะที่สนับสนุนการออกกำลังกายในครอบครัวกันนะคะ
ค่ะ
มินิเมทเพาพี่ค่ะประสบการณ์สดชื่นแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อ
ยังคงอยู่ต่อไป
อันนี้ขอแอะเพราะพอได้ลองชิมแล้ว เออ
ใช่อร่อย
ยิ่งช่วงร้อนๆนะแล้วมินิเมดมาเย็นๆอื้อหือ่สุดยอดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะไทยเบฟนะคะสำหรับน้ำดื่มนะคะ
อ่า ใช
โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะสำหรับการดูแลใครแบบเผื่อเป็นลมเป็นแล้งร้อนเลิ้นอะไรกันไปเอส
ใช่ค่ะ
แอนด์ พี นะคะ Fitness First ค่ะ แล้วก็ขอบคุณผอโสพลดำนุ้ยด้วยนะคะผอองค์การสวนสัตว์นะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่ และวันที่เราไปจัดงานเป็นงานสุดท้ายของท่านเลยนะ
อืม ทำไมอ่ะ
ท่านเกษียณ
ท่านเกษียณแล้ว
ไม่ต้องตกใจท่านไม่ได้อะไรไม่ได้เป็นอะไร
ตกใจ ดูหน้าตาไม่เหมือนจะหกสิบ
แล้ววันนั้นวันเกิดท่านพอดี
อ๋อเหรอ
วันเกิดแล้วก็เกษียณหมดตำแหน่งผอสวนสัตว์แต่ท่านจะไปเป็นอะไรเรื่องแบบผออาเซียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ดูสวนสัตว์อาเซียนอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
นี้นะคะ
โถเนาะใครมารับตำแหน่งแทนนี่ค่อนข้างกดดันนิดนึงเพราะว่าท่านแต่งตัวได้ทุกอย่าง
นะ ทำไม่ดีไง เจอเธอแต่งหน้าด้วย
โอ้ยท่านน่ารักมาก
<laughs> นะ
อ่ะ
อ้าวค่ะ หมดแล้วเนาะ